โอ้โห วันนี้ เป็นวันที่ผมตื่นเต้นที่สุดแค่นั้นแหละ โอ้สวัสดีครับอันนี้แบตเตอรี่ไว้ทำอะไรเหรอครับ มีชุดกันเคมีด้วยนะทุกคนมีชุดสารกันเคมีด้วยนะครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยวันนี้ เราจะไปดูรถเหมืองใหญ่ครับเปิดตัวแล้วก็ได้ แต่ว้าวรถบุงกีเซย รถบุงกีเสยครับผมเขาบอกว่าให้เราขึ้นไปตรงบูมอะตรงอาร์มอะโอ้โหดูอะเดี๋ยวดูรีวิวอะ แต่ว่ามัน ผมไม่ชอบอะมันเป็นหิมะโอ้โหเดี๋ยวเพลงต้องมาแล้วนะผมเพลงมาแค่นั้นแหละ ดูอะอันนี้ตรงนี้มีบันไดทำไมอะเขาบอกให้เราขึ้นไปตรงนู้นนะทุกคนนะ ขึ้นไปตรงอาร์มนะโอ้โหบันไดขึ้นอยู่ข้างหลังโอ้โหดูแท็กว่ะ แม่งแท็กโคตรใหญ่ยัดเข้โอ้ดูตัวเดินอ่ะตัวเดินสั้นๆนะทุกคนนะไม่ค่อยยาวนะ roller กี่ตัว2 4 6 7 roller 7ตัว roller 7ตัว carrier 3ตัวนะผมตัวเดินเอาตัวเดินแล้วมึงไม่มีเฟืองมึงเดินได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยไม่มีเฟืองแล้วมันเดินได้ไงวะเนี่ยโอ้โห ขึ้นมาผมนะขึ้นมาครับเอ้ยประตูตรงนี้ นี่เป็นห้องไฟฟ้าป่ะคนดู เป็นห้องไฟฟ้านะครับตรงนี้นะ เดินขึ้นไปโอ้โหแม่งจังเสียวเลย เดินมานี้โอ้ตรงนี้เป็นทางเดินเลยนี่หว่าโอ้กูต้องโดดข้ามมาตรงนี้เลยเหรอวะเนี่ย ตรงนี้เป็นทางเดินนะ เดินมาตรงนี้แล้วไงต่อ ถอดสายไฮดรอลิกไปเปลี่ยนเหรอ
Take the damaged hoses to
ถอดสายไฮดรอลิกไปเปลี่ยนนะทุกคน อ๋อถอดไปเปลี่ยนถอดไปเปลี่ยนโอเค เดี๋ยวผมถอดให้ไม่ยากไม่ยากอันนี้เป็นห้องขับนะทุกคนเป็นห้อง control นะครับนี่ห้องขับ เหมือนรถจริงเลยแต่ทำไมมึงมีพวงมาลัยวะเนี่ยมันไม่มีล้อไม่ใช่เหรอ อันนี้เป็นห้องไฟฟ้านะ เราต้องเอาสายไฮดรอลิกรู้สึกว่าสายจะแตกนะทุกคนตอนนี้สายจะแตกว่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อนเมืองหนาวนะครับหนาวมากเลย รู้สึกว่าสายไฮดรอลิกมันจะแตกนะ ปึ๊บซ่อมเหมือนภารกิจแรกอ่ะเหมือนภารกิจแรกเลย ที่มันให้เราปีนไปสูงๆอ่ะโอ้โหแม่งโคตรเสียวอ่ะ ยิ่งสูงยิ่งเสียวเอาเซ่อมให้สายไฮดรอลิกเรียบร้อยเราก็ต้องเอาขึ้นไปเปลี่ยนใช่ปะ
Rely.
ว้าวใหญ่จัดใหญ่จัดโอ้โหดูไฟท้ายโอ้โหดูบันท้ายมันโคตรใหญ่ ใหญ่จริงอ่ะใหญ่จริงอ่ะขึ้นไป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  เป็นห้องไฟฟ้านะทุกคนนะห้องไฟฟ้านะครับ อันนี้บันไดเขาทำไว้ทำไมอ่ะตรงแท็กอ่ะ มึงทำไว้ทำไมวะ โอ้โหตอนนี้จอดไว้อยู่นะทุกคนตอนนี้เขาจอดไว้อยู่นะ เดี๋ยวสายไฮดรอลิกไปเปลี่ยนก่อนโอเค
To start up the machine.
เอาแล้วมึงไหลลงมาทำไมเอ้ยเอาแล้วมึงไหลลงมาทำไมเนี่ย มันไหลเองอะลูกพี่ เอ้ยผมไม่
To start up the machine.
ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมึงจะไหลดิเดี๋ยว เอา เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
To start up the machine, you need
มันไหลเองเนี่ยมึงไหลเองอย่าไหล มึงไหลทำไมเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวก่อนลูกพี่มันไหลเองเนี่ย
to start.
เอา อะไรผมยังไม่ได้ทัน ทำอะไรเลยเนี่ย
To start up the machine, you need
เอากูโดดมานี่ก่อนเลยเอามาตั้งลำได้ละมา จากนั้นเขาให้เราไปที่น่าจะเป็นห้องไฟครับทุกคนครับ น่าจะห้องไฟนะผมนี่ห้องไฟ เขาบอกว่า มืดตึ๊บ สับสวิตช์ แล้วไงต่อ แล้วน่าจะตั้งไอ้นี้ให้มันขึ้น12เหมือนรถเกตใช่ปะ มั่วชิบหายเลย ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย กูกดแม่งมั่วเลยยัดเจ้เอ้ย กดแม่งมั่วจัดอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแล้วมึงให้กูกดอะไรเนี่ยมึงให้กูกดอะไรเนี่ยดำเนินการลำดับเริ่มต้นคืออะไรวะเนี่ย คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะแล้วไงต่อแล้วมาอย่างนี้แล้วทำไมแล้วยังไงต่อ แล้วไปอย่างนี้แล้วทำไมแล้วยังไงต่อ ฮะ แล้วทำไมสวิตช์ตัวนี้มันเปิดไม่ได้อ่ะ แล้วมาอย่างนี้แล้วทำไมแล้วไงต่อแล้วกดอย่างนี้แล้วทำไมแล้วไงต่อ เอางงแล้วเอางงเป็นไก่ตาแตกอะดิ แล้วผมเปิดทุกอันมันไม่เห็นมีอะไรขยับเลยอะทำไมอะ ไม่เห็นมีอะไรขยับเลยอะไม่เห็นเลยอะโอ้โห ไม่เห็นอะไรเลยอะทำไมอะแล้วไงแล้วทำไมแล้วไงต่อ แล้วเราจะขับแล้วทำไมแล้วไงต่อ ฮะ แล้วทำไมแล้วไงแล้วไงต่อฮะ มันต้องเอาไอ้นี้มาปะมันต้องเอานี้มาปะ ตอนนี้สถานการณ์เริ่มตึงเครียดครับทุกคนครับตอนนี้ครับ ไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไรครับนะผมเปิดแม่งทุกอันเลยเอาเปิดทุกอันไปเลยเปิดทุกอันแล้วสวิตช์ลงเอาสวิตช์ลงไม่ได้เอา ไอ้เลเวล อันนี้สับขึ้นใช่ปะ สับให้เป็นเลข12ใช่ปะเอาสับเอา12ก็ได้ เอา12สับลงเอาไม่ได้อีก คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเนี่ยผมไม่รู้เนี่ย ผมไม่รู้เนี่ยมันคืออะไรเนี่ย ปิด ปิดอันนี้คือเป็นเลขอะไรอ่ะ แป้ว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 อะไรเนี่ย แล้วกูจะรู้ไหมว่ามึงให้สับทำไมให้ทำอะไร ฮะ โอ้โหแม่งเจอรถใหญ่อย่างนี้นี่มึนตึ๊บเลยอ่ะมึนหัวตึ๊บเลยอ่ะ มึนตึ๊บเลยอ่ะ ผมมืดตึ๊บเลยอ่ะมืดตึ๊บเลยอ่ะ แล้วทำไมแล้วยังไงต่อแล้วยังไงแล้วทำไมแล้วยังไงต่อ กูดันขึ้นไปสุดเลยแล้วกันเนาะมันมีเท่าไหร่กูดันขึ้นไปจน100อ่ะแค่นั้นแหละ ไอ้มันคืออะไรก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย เอาเป็น100ไปเลยอ๋อนี่ไงดัน100แล้วเนี่ย เอาไม่ได้อีกเอา ต้องรู้สึกว่าต้องให้มันเป็นสีเขียวทั้งหมดนะรู้สึกว่านะ แล้วทำไมแล้วไงต่อแล้วทำไมแล้วไงต่อ อ๋อมันต้องเอาแบตเตอรี่มาเหรอโอ้ยเอ้ยผมว่าต้องเอาแบตเตอรี่ว่ะเอาแล้วบันไดผมลงไงอ่ะ อ๋อนี่มันเป็นบันไดใช่ปะ อ๋อนี่มันเป็นบันไดไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นบันไดคนดู ตรงนี้ไอ้ตัวนี้ตัวบังคับบันได มันต้องเอาแบตเตอรี่มาต้องเอาแบตเตอรี่มาเราเห็นแบตเตอรี่อยู่ข้างล่างนะอ๋อตัวนี้เป็นตัวบันไดโอเค เนี่ยมันต้องเอาแบตเตอรี่มาผมเห็นแบตเตอรี่2ก้อนอยู่ตรงนี้เนี่ยใช่ปะ ลองเอาไปดูดิผมว่าใช่แน่นอนเลย ถ้ามันไม่มีแบตมันก็ใช้การไม่ได้ดีเนาะ เนี่ยต้องมีแบตใช่ปะนี่โอ้โห มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้หลังจากนั้นก็ตั้งให้ตรงนี้ให้ตรงเลข12ใช่ปะนี่ ปึ๊บ นี่เห็นไหมแล้วก็สับสวิตช์โอ้โห เรียบร้อยไปดิแล้วจากนั้นก็ไอ้นี้ขึ้นเอาบันไดขึ้น เอาบันไดขึ้นนะ ง่ายๆครับผมเอาขึ้นให้ถึง100โอเคโอ้โหสูตรมั่วแม่ง สุดยอดจริงๆเลย เสร็จเรียบร้อยโอ้โหนี่ไอ้ไฟเขียวมันขึ้นทุกวันจากนั้นเราก็จะได้ขับรถแล้ว
All indicate.
ใช่ปะ ใช่ปะนี่ไง ขับรถแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงปึ๊บดี ตัดเครื่องครับผม ว้าวว้าว ตัดเครื่องแล้วจ้าตัดเครื่องแล้วจ้า ตัดเครื่องแล้วครับเดี๋ยวมองตัวอะไรวะตัวซีโอเค โว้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  สุดจัดอะ ทำไมมันขับไม่ได้ อันนี้ขับได้แล้วขับได้แล้วขับได้แล้ว ยีดยีดเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะก็ดู เฮ้ยมันเอาเรื่องจังหวะมันเอาเรื่องจังหวะ ใหญ่จัดเลยว่ะมันใหญ่ใหญ่โคตรเลยอ่ะ มันใหญ่ใหญ่จัดเลยอ่ะโอ้โห บอกให้เราขับไปตรงบริเวณนี้อ๋อให้กดแท็บ กดแท็บใช่ป่ะเปลี่ยนไอ้นี่โอเคกดแท็บกดแท็บ เฮ้ยเดี๋ยวดิ กดอะไรวะ กดQ W ไปเลย โอ้ทำไมมันบังคับง่ายอย่างวะเนี่ย อ๋อนี่อันนี้ออกโอเค แล้วก็ คือกล้องมันอาจจะบังนิดนึงนะคุณดูเดี๋ยวผมเอากล้องขึ้นให้ดู กล้อง ผมเอาขึ้นให้ดู นี่ตัวบังคับอยู่ข้างล่างตัวบังคับอยู่ข้างล่างเนาะ อันนี้เป็นหมุน ตัว R ตัว R ตัว F นะผม ดี ตัว T คืออะไรวะ ตัว T กับตัว G คืออะไรอ๋อหักบุ้งกีโอเค ง่ายๆง่ายมาผมเองมา ขยับเข้าไปก่อน ขยับเข้าไปขยับเข้าไปอีกนี่เลยนี่เลยมันต้องมุดกว่านี้เลย เดี๋ยวเราจะดันขึ้นนะผมนะทีนี้นะครับ แม่โอ้ง่ายชิบหายเลยว่ะ ไหนแม็กไอไหนรถดำอยู่ไหนไหนรถดำอ่ะ แล้วกูต้องเอาไปเทไหนผมจะเอาไปเทไหนอ่ะ เราต้องไปเทไหนวะเนี่ย มา แม่ชนหรือเปล่าเนี่ย นี่ ดี เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ต้องไปเทไหนอะเทไหนอะ เอ้า มันไม่เห็นมีอะไรอยู่ในบุ้งกีเลยเนี่ยโอ้ โกงกันนี่ว่ะ โอ้โหดูใหญ่จัดเลยอ่ะคนดูคันยังใหญ่เลยคนดู ใหญ่จริงอ่ะ อ๋อมันต้องตักไปเรื่อยๆใช่ป่ะโอเค ตักไปเรื่อยๆตักไปเรื่อยๆโอเค เนี่ยโอ้แบบเราเคยขับแมคโครมาแล้วเนาะมันก็แบบ จะดูแบบเซียนๆหน่อยอ่ะเนาะ จะดูแบบเซียนๆหน่อยอ่ะ นะครับผมจะดูแบบเซียนๆนิดนึงอ่ะเนาะนะครับผมโทษทีละกัน ดี ตักไปตั้งแต่ข้างล่างเลย เป็นรถบุ้งกีเสยนะครับผม นี่เลย บุ้งกีเสยนะครับผม เนี่ยคือตักไปมันก็ไม่มีอะไรเข้าไปอยู่ในบุ้งกีเลยอ่ะ เห็นไหม มันก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเข้าไปอยู่ในบุ้งกีเลยไม่มีอะไรเลย นี่เลย เอาดิกดกูกดอย่างนี้เลยเอา รถมันเร็วมากเลยว่ะคนดู รถมันเร็วมากเลยอ่ะ รถมันเร็วจัดเลยอ่ะ เร็วมากเร็วมาก เดินหน้าบีก่อน คืออะไรอ่ะ รถเร็วดีนะรถเร็วดีนะเห็นใหญ่ๆแบบนี้เร็วนะ เห็นใหญ่ๆอย่างนี้เร็วดีนะครับผม อ้าวโหดูตัก ได้เยอะ ตักได้เยอะจัดเลยอ่ะ โอ้ ดีดีดีตักมาเลยดิ ตักมาเลยดิ ปึ๊บนี่ตักมาเลยตักมาเลย ตักออกให้หมด อ้าวเรียบร้อย
Now the same thing must be done on.
โอ้โห ง่ายชิบหายเลยแล้วทำไงแล้วไงต่อ แล้วทำไมแล้วไงต่อ ตักข้างล่างออกอีกเหรอ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มันจะไปมีปัญหาได้ไงอ่ะเรื่องของกล้วยๆอย่างเงี้ย มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะ ดูเนาะ นี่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  ปึ๊บเด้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  เฮ้ยแล้วทำไมเอ้ยเอ้ยกระบอกไฮดรอลิกหักเย็ดเค
Now the same thing.
โอ้ยกระบอกไฮดรอลิกโป๊ะเลยเมื่อกี้ นะผมอูอะไรวะเนี่ย แล้วไงแล้วทำไมแล้วไงต่อ มันต้องใช้รถอะไรอ่ะ แล้วทำไมแล้วไงต่อ เฮ้ยเมื่อกี้มีมุมมองไอ้นี่ด้วยนะ มุมมองข้างๆอ่ะมุมมองข้างล่างอ่ะ เฮ้ยมุมมองอะไรวะเนี่ย มองบุ้งกีเหรอ แล้วทำไมแล้วไงต่ออ่ะ โอ้โห รถอะไรรถบุ้งกีเสยมันมีแรงได้หรอบุ้งกีเสยได้ไง แงบ เสียงโคตรดังอ่ะ เฮ้ยมัน ไปไงอ่ะแล้วไงแล้วทำไมแล้วไงต่อ แล้วทำไมแล้วไงต่อ ฮะ มันต้องให้ใช้รถอะไรอ่ะแล้วทำไมแล้วไงต่อ อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยมันบอกให้ไปตรงนู้นแล้วกูมาทำไมตรงนี้เนี่ย มันบอกให้ไปตรงนู้นโอ้โห หนอ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะผมเกมนี้นะเดี๋ยวเราคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำกันต่อนะผมนะรถเหมืองยักษ์โอ้โหเพิ่งเคยขับครั้งแรกเลยนะเนี่ย เจอกันครับสวัสดีครับ